การ์นาโช่ไปเชลซี เอ็นคุนคูไปแมนยู สลับดิวสุดช็อกโลก จากการรายงานเชียร์หนึ่งของเชลซีอย่างแมตต์ลอครับ ก็มีการรายงานว่าการ์นาโช่เนี่ยจะไปที่เชลซีและเอ็นคุนคูจะไปที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โดยดีลนี้จะเป็นการย้ายแบบ swap deal หรือว่าสลับดีลกันนั่นเองนะครับผมย้ำว่านี่คือการรายงานจาก tier หนึ่งของเชลซีอย่างแมตต์ลอนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางโลอิกทานซี่ครับนักข่าวจากเลอกิฟบอกว่าแมนเต็ดเนี่ยได้มีการติดต่อไปหาเอ็นของเอ็นคุนคูเพื่อสอบถามการย้ายทีมและเอ็นคุนคูเนี่ยจริงๆสถานการณ์ไม่ต่างกับการ์นาโชแต่แค่ว่าพฤติกรรมเนี่ยมันไม่ได้มาหนักเหมือนการ์นาโชเพราะจากการที่การ์นาโชเนี่ยโอ้โหอัพโซเชียลว่อนดังไปทั่วโลกครับเซอร์แอสตันวิลล่าสกรีนแรดฟอร์ดเหมือนเป็นการย่ำยีไม่ให้เกียรติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแบบนั้นบนโลกออนไลน์โหจนกลายเป็นการชงการแชร์กันไปทั่วโลกว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงทำแบบนี้นั่นเองนะครับเอ็นคุนคูเนี่ยแสดงเจตนารมณ์ชัดเจนครับว่าเขาต้องการย้ายออกจากเชลซีเนื่องจากว่าไม่ได้รับโอกาสการลงสนามเพียงพอเป็นสำรองของแจ็คสันอยู่ตลอด ถือในช่วงของตลาด หน้าหนาว สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเอ็นคุนคูต้องการย้ายทีมสุดแต่สุดท้ายเนี่ยเชลซีตั้งราคาค่าตัวไว้แพงมากๆครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยก็เล่นบอลแบบไร้วิญญาณไร้กระจิตกระใจต้องการย้ายออกไปจากทีมนะส่วนแมนเต็ดเนี่ยก็มีข่าวคราวกับเอ็นคุนคูมาสักพักสักระยะเหมือนกันนะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับทางฝั่งของแมตต์ลอครับย้ำว่านี่คือ tier หนึ่งตัวพ่อของเชลซีครับบอกว่ามีความเป็นไปได้นะสำหรับดีลดีลนี้ที่มันจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่า นักเตะทั้งคู่ต้องการย้ายออกจากทีมไปจริงๆนะครับผมโอ้โหแต่ตอนนี้ครับมีข่าวคราวมากมายเลยครับว่า ทางฝั่งของการ์นาโชเนี่ยแฟนๆเชลซีก็ไม่ได้อยากได้เหมือนกันจากปัญหาที่เจ้าตัวเนี่ยกระทำตัวไม่ดีนะที่โดนออกมาแฉว่าโอ้ทำตัวเป็นซุปตาเด่นดังนู่นนี่นั่นและก็ทำการไม่เคารพสโมสรแบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอครับผมซึ่งแมตต์ลอก็บอกว่านะฮะทั้งคู่ต้องการย้ายออกจากทางสโมสรและทั้งสองสโมสรเนี่ยก็ต้องการตัวทั้งคู่เชลซีต้องการการ์นาโชแมนเต็ดต้องการเอ็นคุนคูก็เลยจะเป็นการย้ายแบบสลับดิวหรือ swap deal กันแต่ถ้าพูดกันตามตรงครับก็คงมีการจ่ายเงินกันแหละเพื่อเป็นการให้บัญชีนั้นมีการเดินแล้วตัวสีเขียวนะในการขายนักเตะเข้าสู่ทีมอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่แมตต์ลอก็ได้บอกว่าเชลซีเนี่ยก็ยังเชื่อใจในดีลของเจมี่คิทเทนนะนักเตะชาวอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าดีลนี้ใครจะคุ้มกว่ากันนะครับสำหรับการ์นาโชกับเอ็นคุนคูแน่นอนครับว่าแฟนแมนเต็ดเนี่ยกังวลในเรื่องของอาการบาดเจ็บอย่างแน่นอนแต่ประเด็นเนี่ยคือว่าเอ็นคุนคูเนี่ยหลังๆแกก็ไม่ค่อยจะเจ็บอะไรแล้วแหละฮะแต่ปัญหาคือไม่ค่อยได้รับโอกาสการลงสนามส่วนการ์นาโชเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอาการบาดเจ็บอะไรหรอกครับแต่เรื่องของทัศนคติ ล้วนๆเลยทีเดียวนะฮะว่าตัวแกเนี่ยชอบทำตัวแบบใหญ่กว่าสโมสรเป็นซุปตานะโดยเฉพาะนัดชิงที่เจอกับสเปอร์เนี่ยโอ้โหไปบ่นรูเบนอาโมริมและอาโมริมก็เหมือนกับว่านะฮะลาก่อน bye bye แล้วก็บอกให้การ์นาโชนั้นโชคดีไปหาทีมใหม่ที่ดีได้เถอะ นะเรียกได้ว่าตอนนี้ครับปัญหา ของทั้งสองทีมนั้นอยู่กับทีมเก่าก็ไม่ได้ครับเอ็นคุนคูก็คือไม่เอาอะไรละการ์นาโชนี่ยิ่งหนักข้อสุดๆกันเลยทีเดียวครับแต่ปัญหาคือเชลซีเนี่ยถ้าจะเอาการ์นาโชไปเอาการ์นาโชอยู่หรือเปล่าครับเกิดไปแสดงฤทธิ์เดชอีกเนี่ยปัญหามันจะหนักขึ้นไหมเดี๋ยวมารอดูครับดิวดิวนี้จะเป็นอย่างไรการ์นาโชปัญหาการบาดเจ็บไม่มีแต่เรื่องของพฤติกรรมต่างๆอันนี้น่าคิดครับเพราะเหมือนกับว่ายิ่งโตยิ่งโตยิ่งโตพฤติกรรมยิ่งออกเหมือนกันเหมือนที่มีข่าวหลุดออกมาว่าชอบทำตัวเป็นซุปตาและตอนนี้การ์นาโชก็กำลังทำแบบนั้นอยู่ส่วนเอ็นคุนคูครับเรื่องฟอร์มการเล่นก็น่าห่วงเหมือนกันนะครับกับเชลซีแม้ว่าจะฟอร์มดีดูยิงประตูเยอะแต่เป็นการยิงบอลถ้วยเล็กอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรพวกนี้นะบอลในลีกแทบไม่ได้ลงเล่นและผลงานก็ไม่ดีส่วนการ์นาโชอย่างที่เห็นครับว่าเป็นเดอะมุ่งกระชากและไม่ค่อยจ่ายบอลให้เพื่อนก็ไม่รู้เหมือนกับว่าเอนโซมาเลสกาจะเอาทางฝั่งของการ์นาโชอยู่หรือเปล่าคิดว่าดีลนี้ใครคุ้มกับการ์นาโชไปเชลซีเอ็นคุนคูไปแมนยูไนเต็ดครับ